ผลสำรวจนิด้าโพลล่าสุดประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาท ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการแทนดิจิทัลวอลเล็ต นิด้าโพลล่าสุดเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นต่อแนวคิดการแจกดิจิทัลวอลเล็ตเปลี่ยนเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบาง ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการในเดือนกันยายนนี้นะครับ ก็ผลพบว่าส่วนใหญ่เห็นด้วยนะครับ โดย ห้าสิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยมาก ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเห็นด้วย สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยเห็นด้วย และ เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยเลยนะครับ ซึ่งโดยสรุปส่วนใหญ่เห็นด้วยนะครับ สำรวจความคิดเห็นระหว่าง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาจากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศ จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ ตัวอย่าง ผลสำรวจล่าสุดประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยแจกเงินสดแทนดิจิทัลวอลเล็ตให้กับกลุ่มเปราะบางครับ